เจ็บเจ็บ
มันสิเจ็บได้ลูก
ตายก็ยุงแห้งก็ยุงแห้งบริมีแผลสั่งเลย ว้าว
ปอโหดเกิน ปะโถ เอาไหนมันมาจกตัวนี้ได้บักจรวดไหน
เก่งพูด
จรวดมึงย่านะเหลียเบิ่งขี้แตกขี้แตนอยู่ เจ็บอยู่บ่เพิ่นนะ
ตายให้กันยุงแห้ง
มาไข่ลุงแห้งคือโหดเท่าละอ้วน
เออนั่นละ เตะเอาเตะเอาไง
ไก่ลุงแห้งโหดเด้อ
อาทิตย์วะ
เออ
เอาผมช็อตช็อตเตะแขนนะฮะเอาผมดู
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้วางแม่กดวางได้สะ อดีตเนี่ยมันหมุนให้มันหมุนนะฮะให้มันครบนาทีนี่เอาหมุนหมุนให้มันหมุนหมุน โชว์ไก่ก่อนเอาลงคลิปเรียวนาทีนึงอ่ะ เออของแท้เว้ย อันนี้ชื่อว่าบักหยังอ่ะเนี่ย
บอกจะหลัว
อันเจ้าของมันได้ชื่อว่าบักหยัง
บอกแอนทุย บอกไง
บักในวะบักน้องในเหรอวะ น้องในหรือน้องใน เอาไปพรีเซนเตอร์ไก่ทีละตัวเนาะเข้ากรงแล้วออกมาโชว์เนาะ เอาวางได้มันนี่หาสิวางแล้วเด้อ
เอาละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ